สวัสดีครับมาพบกับจำมะฮ้อนเจริญยนต์อีกเช่นเคยนะครับ ช่วงบ่ายวันพุธ วันที่อะไร12ว่ะ วันพุธที่12ตุลาคมนะครับวันนี้พามาชมการทำงานในอู่นะครับ อันนี้เป็น DC 60นะครับ น็อตยึดเกียร์นะครับชุดน็อตประกับยึดเกียร์ซ้ายขวานะครับ ถอด น็อตขาดคาน็อตหวานที่อู่จะเปลี่ยนให้เรียบร้อยเลยนะครับถามว่าตรงนี้สำคัญยังไง ดูเกลียว ดูเกลียวพังหมดแล้วนะครับ เนื่องจากอายุการใช้งานรถที่ค่อนข้างนานเป็น DC 60นะครับ อันนี้อีกหนึ่งขั้นตอนอีกหนึ่งมาตรฐานที่อู่จะไม่ละเลยออกไปจะต้องเปลี่ยนทุกคัน นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า ถ้าตัวนี้ น็อต1 2 3 4ข้างละ4ตัว ยึดเพลาชุดยึดเพลาขับ ยึดแท่นเกียร์นั่งบนเฟรมชุดนี้ถ้ามันหลวม แล้วมันจะเกิดการเสียหายอะไรบ้าง มันหมดเยอะนะครับหมดเยอะ งั้นคนที่เล่นรถนะครับลูกค้าที่ซื้อรถไปขยันดูน็อตตัวนี้ด้วยนะครับ มันเสียหายเยอะครับมันแทนที่จะหมดน้อยมันกลายเป็นหมดมากจ่ายแพง จะเป็นชุดประกับชุดนี้ จะล็อกเกียร์ไว้ นะครับ แล้วทีนี้เมื่อไหร่ที่มันหลวม นะครับเมื่อไหร่ที่เบ้า ชุดประกับชุดนี้มันหลวมมันจะทำให้เกียร์ หมุนได้ เวลาเดินหน้ามันก็จะเหวี่ยง เกียร์มันจะโยนมา ถอยหลังเกียร์ก็โยนไปมันจะเกิดการเหวี่ยงกระแทกจากการบิดของเฟืองขับตีนตะขาบที่หมุนไปหมุนมา มันจะทำให้ตัวนี้ รถตัวนี้ครับยึดหลังเกียร์เนี่ย เกิดแรงฉุดเกิดแรงฉุดปุ๊บ มาดูนะครับว่ามันจะเสียหายอะไรต่อ <coughs> ดูแป้นนี้ไว้นะครับแป้นนี้ โอ้โฆษณาสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว ระเบาแดง มันเสียหายอะไรต่อเหรอเดี๋ยวผมให้ดู นะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับน็อตยึดหลังเกียร์ตัวนี้ก็จะเริ่มเกิดการกระแทก ถูกกระแทกถูกกระชากนะครับจนทำให้ หูตัวนี้เคยเจอไหมครับ DC60 ที่หูตัวนี้ร้าว หูยึดหลังเกียร์ร้าวร้าวปุ๊บน้ำมันเกียร์ก็จะแห้ง ไหลแห้ง พอน้ำมันเกียร์แห้งเกียร์ก็จะพัง นะครับ มันเกิดแรงกระชากตัวนี้ นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าปลอกชุดนี้ ประกับยึด เพลาชุดนี้หลวมให้ตัวมันไม่สามารถช่วยในการ อัดบีบไว้นะครับ ให้อยู่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้น รถที่ทำเกียร์จากที่อู่ไปทุกคัน ถ้าเจอตัวนี้สึกเสียหายที่อู่จะเปลี่ยนปลอกให้ยกเส้น พร้อมกับผ่าน็อตตัวเมียเหมือนสักครู่ครับ บีบดัดเข้าไปใหม่ให้แน่นนะครับ ตัวนี้ปลอกตัวนี้แพงนะครับ ของแท้ศูนย์ปลอก ข้างหนึ่ง4,000 กว่าบาทนะครับ ข้างหนึ่งนะครับของศูนย์ ถ้างานข้างนอกก็1,000 กว่าบาท2,000 กว่าบาทประมาณนี้ ทีนี้เวลาเปลี่ยนแล้วมันก็ต้องเกิดค่าใช้จ่ายในการถอดเกียร์มา ผ่าเกียร์มานะครับ หมดเยอะครับ หมดมีเกือบเกือบหมื่นนะครับ เพราะหมื่นกว่าบาทนะครับ เพราะว่าเสื้อเกียร์ตัวนี้หูแตก หูฉีกปุ๊บเชื่อมส่วนมากไม่อยู่นะครับ ต้องเปลี่ยนเสื้อเกียร์ทิ้งเลยหนึ่งข้าง 9,000 กว่าบาท นะครับ ไม่พอต้องมาเสียค่าปลอกนี้อีก นะครับ ถ้าเกิดเป็นแล้วส่วนมากจะเป็นลามไปทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ พังสองข้างก็คูณดูครับ ก็มีประมาณเกือบเกือบ20,000นะครับ เพราะฉะนั้นหมั่นดูแลรถท่านนะครับ ตรวจเช็คนะครับ ถ้าน็อตคลายรีบตัดน็อตทิ้งนะครับ สกัดออกเลย เอาหินเจียล้วงผ่าหรือครับเอาสกัดแบนแข็งแรงหน่อยนะครับปอนตีน็อตออกใส่น็อตตัวเมียเข้าไปใหม่แล้วเชื่อมติด นะครับ ตัวนี้เป็น สาระดีๆที่แจ้งให้ลูกค้า ทุกท่านหรือผู้ที่ติดตามจำมะฮ้อนนะครับ ได้นำไปใช้ไปดูแลรถท่านนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ